เอ่อตัวโภชนาการเนี่ยถือว่าเป็น pillar แรก ๆ เลยที่เราจะต้องเอามาใช้ในการที่จะดูแลกลุ่มผู้ป่วยที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพทางเพศ ยกตัวอย่างง่าย ๆ เลยสำหรับผู้ชายเนี่ยจะค่อนข้างเห็นชัดกว่าในผู้หญิงเยอะเลย ผู้ชายเองเนี่ยเราจะสังเกตว่าถ้าส่วนใหญ่แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีปัญหาในเรื่องสุขภาพมาก่อน สุขภาพทางเพศก็จะถูกกระทบอย่างชัดเจนมาก อย่างเช่นกรณีของตัวที่เอ่อองคชาตไม่แข็งตัว ลักษณะเนี้ยมันจะมีปัญหาตั้งแต่ สาม ส่วนด้วยกัน สาม ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องของตัวเส้นเลือดที่มันไม่ดีนะครับ อันที่ สอง คือเส้นประสาทไม่ดี หรือว่าอันที่ สาม ก็ที่จะเป็นเรื่องของตัวเอ่อตัวฮอร์โมนที่มันมีปัญหาอยู่ ซึ่ง สาม อย่างเนี้ยมันมีผลกระทบทั้งหมดจากตัวโภชนาการ อันแรกเลยเนี่ยไปดูได้เลยนะครับในเรื่องของตัวเส้นเลือดที่มันไม่ดีเนี่ยเรามักเจอในกลุ่มคนไข้ที่มีเรื่องของตัวเอ่อเส้นเลือดตีบตัน มีหัวใจขาดเลือด มีเส้นเลือดตีบในสมอง พวกลักษณะพวกเนี้ยเป็นลักษณะที่มันตัวเป็นตัวบ่งบอกเลยว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีที่หัวใจแล้วโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายเนี่ยมีมาแน่นอนเหตุผลเพราะว่าเส้นเลือดเส้นนั้นน่ะเขาเล็กกว่าเส้นเลือดที่หัวใจ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่จะมีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศตรงเนี้ยเกิดขึ้นได้ มันกระทบถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของตัวเอ่อตัวเรื่องของเส้นเลือดอย่างเดียวนะ แต่มันยังมีเรื่องของตัวฮอร์โมนอีก เพราะว่าพวกเนี้ยตัวโภชนาการที่เขามาเข้ามาแก้คือแก้ตั้งแต่จุดที่มันเป็นเรื่องของไม่ให้มีปัญหาในเรื่องการอักเสบภายในเส้นเลือดไม่ให้มีเส้นเลือดตีบตัน แก้ปัญหาอาหารบางอย่างที่มันไปเสริมเรื่องตัวฮอร์โมน บางตัวเนี่ยมันแก้ปัญหาคือถ้าปรับโภชนาการบางดี ไม่เป็นพวกเบาหวานก็ไม่ไปทำลายพวกตัวเอ่อตัวเส้นประสาทที่มันอาจจะมีผลกับการแข็งตัวขององคชาตด้วย ส่วนในผู้หญิงเนี่ยตัวโภชนาการค่อนข้างมีความสำคัญในการที่จะปรับสมดุลของชีวิตเขามากเลยในช่วงของแต่ละรอบเดือนของเขา เพราะในแต่ละรอบเดือนเองเนี่ยอาหารที่เข้าไปมีผลเนี่ยมันจะมีผลกับตัวฮอร์โมนเยอะมาก ซึ่งตัวผู้หญิงเองที่มีความเป็นหญิงเยอะๆเนี่ยมันจะต้องอาศัยตัวฮอร์โมนเพศนี้แหละ เราจะสังเกตว่าคุณแม่เราเนี่ยบางทีพออายุมากขึ้นเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่เต่งตึงหงุดหงิดง่ายไอ้นู่นไอ้นี่ง่ายปุ๊บเนี่ยมันเป็นสาเหตุที่เกิดจากว่าบางครั้งเนี่ยฮอร์โมนเขา drop ลงมาพอฮอร์โมน drop ลงมาปุ๊บเนี่ยน้อยลงมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างหนึ่งก็คือเอ่อเราต้องไปแก้ปัญหาในเรื่องของการปรับสมดุลของตัวอ่าตัวตัวฮอร์โมนให้เขาซึ่งก็ตัวอาหารนี่แหละเป็นตัวสำคัญ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาหารเนี่ยบางทีมันมีผลกับผู้หญิงในรอบประจำเดือนแต่ละรอบที่เขาจะมีลักษณะที่เอ่อหงุดหงิดง่ายในช่วงท้ายๆเนี่ยอาจจะต้องไปปรับในเรื่องของตัวเอ่ออาหารบางอย่างที่มันจะต้องปรับเรื่องของตัวหงุดหงิดอะไรพวกเนี้ยก็คือมันมีผลกระทบทั้งหมด ซึ่งตัวโภชนาการเนี่ยมันมีผลกับเรื่องของตัวสุขภาพทางเพศค่อนข้างชัดเจนอยู่ในส่วนตรงนี้เลยทีเดียวครับ